สักเสร็จแล้วห้ามกินไข่ ห้ามกินของหมักของดอง ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับผม สักเสร็จแล้วกินได้ทุกอย่างครับ กินได้ทุกอย่างเลย กินปลาลงปลาร้ากินไข่ กินอะไรกินได้หมดเลยนะครับ อย่าไปเชื่อความเชื่อผิดๆนะครับผม คืออยู่ที่ประเทศไทยเราอ่ะ เราจะเชื่อว่าสักเสร็จแล้วห้ามกินของหมักของดอง ห้ามกินของนู่นของนี่ แต่จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่นะครับ กินได้ทุกอย่าง แค่เราดูแลแผลเราดีก็พอ ที่มันคัน เพราะว่ามันคัน เพราะว่าแผลมันกำลังสมานกัน สมานแผลกำลังรักษาอยู่ในระหว่างระยะการรักษาอยู่ ไม่ใช่ว่าเป็นเพราะกินปลาร้ากินของกินไข่ หรือว่ากินของหมักของดองอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อย่าไปเชื่ออะไรผิดๆครับ ผมเป็นช่างอยู่ที่เยอรมันครับ ช่างสักลาย แล้วตอนแรก ๆ ผมก็เชื่ออย่างนั้นแหละ แต่ตอนหลังมานี่ไม่เชื่อแล้วครับ เพราะว่าฝรั่งเขาก็กินกันหมดเลยไม่เห็นมีอะไร อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ จะได้ไม่เชื่ออะไรแบบผิดๆ ขอบคุณครับ